ไม่ต้องลุ้นรอชมได้เลย อีจุนโฮและยุนอาคอนเฟิร์มแสดงนำซีรีส์รอมคอมเรื่องใหม่ด้วยกัน เมื่อวันที่ 20 เมษายน ตัวแทนฝ่ายผลิตของซีรีส์เรื่อง King The Land ชื่ออย่างไม่เป็นทางการยืนยันว่า อีจุนโฮและยุนอารับแสดงบทนำร่วมกันแล้ว นี่ถือว่าเป็นการแสดงร่วมกันครั้งแรกของไอดอลทั้งสองคน ซึ่งก่อนหน้านี้พวกเขาเต้นคู่กันบนสเตจพิเศษเพลงเซโนริต้าในงาน MBC เมื่อปลายปี 2021 ที่ผ่านมา ตอนนั้นเมื่อแฟนๆ เห็นเคมีของทั้งคู่แล้ว ก็อยากให้มีผลงานการแสดงร่วมกันสักเรื่อง และตอนนี้ความปรารถนานั้นของแฟนๆ ก็กลายเป็นจริงแล้ว งานนี้รอชมรอจิ้นกันได้เลยจ้า โดยซีรีส์เรื่องนี้มีกำหนดการถ่ายทำภายในปีนี้ ส่วนเวลาการออนแอร์ยังไม่มีการตัดสินใจใดๆ แฟนๆ ต้องรอติดตามข่าวกันต่อไปค่ะ